ไปต่อเนื่องกันที่ข่าวเช้าในวงการฟุตบอลอังกฤษหน่อยนะคะเขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่ามีสถิติในเรื่องของการที่มีการคดีข่มขืนนัก
อืม
อ่า
ฟุตบอลเด็กของวงการฟุตบอลอังกฤษเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เมื่อผลการตรวจสอบร้องเรียนต่างๆ รวมไปถึงผลการสอบสวนเริ่มปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ เป็นข่าวคราวที่เป็นมุมมืดของวงการฟุตบอลอังกฤษจริงๆนะครับเป็นเรื่องของ sexual harassment หรือว่าเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศนักฟุตบอลระดับเยาวชนระดับอะคาเดมี่ของสโมสรอังกฤษนะครับตำรวจอังกฤษแจ้งนะครับว่าตัวเลขระลอกแรกเมื่อวันที่
อืม
เก้า ธันวาคมที่ผ่านมามีการร้องเรียนทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเก้า คดีนะครับมีผู้ถูกกล่าวหา แปดสิบสาม คนมีสโมสรฟุตบอลที่เกี่ยวข้อง เก้าสิบแปด สโมสรและผู้เสียหายกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนั้นมีการเรียกร้องทั้งหมด แปดร้อยสิบเก้า คดีมีผู้ถูกกล่าวหา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนผู้เสียหาย สี่ร้อยยี่สิบเก้า คนนะครับและมีสโมสรฟุตบอลที่เกี่ยวข้องถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สโมสรด้วยกันครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับจากจำนวนคดีข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศนักฟุตบอลเด็กในอังกฤษก็ทำให้ตำรวจอังกฤษเนี่ยระบุว่าผู้เสียหาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศชายนะฮะ
อือ
ครับ
อายุสี่ถึงยี่สิบ
หือ
ปี
อืม
ขณะที่เกิดเหตุนะครับปัจจุบันผู้เสียหายส่วนใหญ่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
โดยข้อมูลแห่งพฤติกรรมเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อโครงการฟุตบอลเด็กหรือว่าฟุตบอลรากหญ้าในเกาะอังกฤษนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่องค์กรฟุตบอลหรือว่าองค์กรระดับชาติที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาหามาตรการในการป้องกันและแก้ไขโดยเร่งด่วนเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่จะสูงกว่านี้นะครับก็ยังเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องเรื่อยๆและก็ลุกลามบานปลายกว้างขวางมากกว่าที่ผ่านมาอีกหลายเท่าตัวด้วยเหมือนกันนะครับโอ้
ครับ ครับ โอ้ ครับ อืม คือก่อนครับก่อนหน้านี้มีข่าวคราวใหญ่นะครับแล้วก็มีนักฟุตบอลที่ออกมาเปิดเผยนะครับเป็นนักฟุตบอลดังนะครับชื่อว่าพอล
ค่ะ
ครับ
สจ๊วตกับทางเดวิดไวท์เดสุน่าแมนซิตี้บอกว่าเพื่อนเขารวมตัวเขาด้วยประมาณสี่คนสมัย
อืม
อืม
ที่เล่นให้กับครูเล็กซานด้าถูกล่วงละเมิดทางเพศจากโค้ชทีมเยาวชนนะครับ
ครับ อืม อืมก็ต้องมารีบหามาตรการในการเร่งแก้ไขเ
ครับ
ค่ะ
รื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องบอกอย่าง
เออ
จริงค่ะ
นั้นนะครับใช่แล้วครับ
ค่ะ